แวะเที่ยวน้ำตก น้ำตกวชิรธาร น้ำตกวชิรธาร เดิมชื่อตาลฆ้องโยง ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อตามพระนามปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นน้ำตกขนาดใหญ่เกิดจากลำห้วยแม่กลางสูงประมาณ 70-80 เมตร ตัวน้ำตกอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 750 เมตร สายน้ำไหลตกจากหน้าผาลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง
ขึ้นไปข้างบนดีกว่า
มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ในยามแสงอาทิตย์ส่องกระทบละอองน้ำจะปรากฏสายรุ้งงดงามเหนือธารน้ำ ตรงข้ามมีหน้าผาสูงชันเรียกว่าผาหม่อนแก้วหรือในภายหลังเรียกว่าผาแว่นแก้ว เขาให้ขึ้นได้แค่นี้นะฮะ ห้ามเข้า นี่ฮะ เขาปิดทางไม่ให้เข้า เข้ามาขึ้นมาสูงสุดก็แค่นี้นะ